ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านในการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านายเรณวัฒน์ พันวงศ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่างาม ปฏิบัติหน้าที่สอนที่โรงเรียนบ้านท่างามสาขาที่ 1 บ้านด่านเม็ก ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2531 ภูมิลำเนา บ้านโจด ตำบลภูปอ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ปี 2543 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโจดศิริราชบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2549 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2553 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต เอกการเมืองการปกครอง จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปี 2557 จบการศึกษาป.บัณฑิตวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการทำงาน ปี 2555 เข้าทำงานที่โรงเรียนอนุบาลปรีดี อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จนถึงปี พ.ศ. 2565 นับเป็นระยะเวลากว่า 1 ทศวรรษ เมื่อวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนบ้านท่างาม อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ การปฏิบัติการสอนเป็นครูประจำชั้นป.1 ถึงป.3 สอนทุกกลุ่มสาระรายวิชา ทั้งนี้ได้เน้นรายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ตามหลักสูตรแกนกลาง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบงานการเงิน วิชาการ ลูกเสือ บริหารทั่วไป ของโรงเรียนบ้านท่างามสาขาที่ 1 บ้านด่านเม็ก อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมจารีตประเพณีในท้องถิ่น ทำให้ข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าอบรมให้มีบุคลิกภาพ เหมาะกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจติดตามความเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาการเศรษฐกิจ สังคม การเมืองไทย และนานาชาติในปัจจุบัน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนศิษย์ด้วยความเสมอภาค 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน 5. จิตวิทยา จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน รู้จักให้อภัยช่วยเหลือส่งเสริมผู้เรียนให้มีความประสบความสำเร็จตามศักยภาพ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพครู องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกและใช้สื่อที่สอดคล้องกับกิจกรรม วัดและประเมินผลการเรียนด้วยวิธีการที่เหมาะสม 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม การพัฒนาทีมให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน เอาใจเขามาใส่ใจเรา 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานวิชาการ งานกิจการนักเรียน งบประมาณ งานบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีครับ